เช้าวันนี้ต้องขอบอกหน่อยว่าแหมพวกเราโกอินเตอร์โดยเฉพาะผู้ประกาศสาวของเรา
ครับ
บ้าใคร
มดดำมดดำวันนั้นเนี่ยที่มดดำเนี่ยกล่าวถึงความหล่อความดูดีของนักข่าวชาวญี่ปุ่นนะคะไดเขาชื่ออะไรนะ
เจ๊มด อ่า
ไดจิโร
ไดจิโร่
ไดจิ
่
รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขาเอาภาพข่าวที่มดดำพูดถึงเขาเนี่ยไปออกในฟูจิทีวีใน
โร่
เมื่อเช้าที่ผ่านมา
ญี่ปุ่น
ตอน 8:09 ของเราของไทยกี่โมง
ใช่
ใครก็ประมาณตีเอ้ยเดี๋ยวก่อนห่างกัน3
ตี 4เหรอ
ชั่วโมงเนาะ
6 โมง
ห่างกัน3 ชั่วโมง
สามเจ๊ญี่ปุ่น3 ชั่วโมง
ก็ประมาณช่วงตี 5ของบ้านเรานะครับ
ครับ
นี่ไงมดดำโกอินเตอร์ญี่ปุ่นแล้วค่ะ
โอ้ย
เนี่ยรู้สึกไอ้ที่เขาเขียนทั้งล่างภาษาญี่ปุ่นรู้สึกเขาบอก พิธีกรสาวอยากกินไดจิโร่ไดจิโร่
นี่เขาเชิญไปญี่ปุ่นไปไหมเนี่ย
แล้วเขาบอกว่า
เขาไม่เชิญไปหรอกป้าเขาแค่พูดถึงรายการเฉยๆว่ามีการพูดถึง
จะได้ไปบาร์โฮสที่นู่นเลย
<laughs> บ้า
เอาง่ายๆเลยไดจิโร่ดังมากเมื่อที่ผ่านมาถูกไหมครับเมื่อดังขนาดนั้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าทางฟูจิทีวีเองนะก็เห็นว่าทางรายการตื่นมาคุยของเราได้เล่าอย่างละเอียดเพราะมดดำลง
ครับ ครับ
detail เยอะมาก
ลง detail ไงเอาเขาถอดเสื้อถอดแสงมาไง
โอ้โห ถ้าพูดถึงความหล่อของเขาที่มดดำสามารถลงได้ลึกซึ้งเขาก็เลยนำภาพของรายการเราเนี่ยไปออกในฟูจิทีวีเมื่อเช้านี้ หน้ามดดำก็หลาเลยฮะตอนนี้ คนญี่ปุ่นก็จะระวังเป็นพิเศษ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายคนนี้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายญี่ปุ่นจะระวังเป็นพิเศษนะครับ
ไม่ต้องห่วงเพราะไม่ต้องขอวีซ่าแล้วฉันสบายแล้วฉันเข้าได้อยู่แล้ว
ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องของรายการเราไปออกที่ญี่ปุ่นนะฮะ